ครับวันนี้
เฮ้ยขอตรงนี้
เราพามาชมร้านสเก็ตซาลอนนะครับ ซึ่งให้บริการตัดแต่งผม ท่านชายและท่านหญิงนะครับ ใครที่ต้องการใช้บริการมาก็ได้เลยครับ หน้าเอื้ออาทรนะครับปากแควนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับร้านสเก็ตซาลอนนะครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
สำหรับเครื่องมือช่างก็มีนี่นะครับ กรรไกรนะครับกรรไกรนะครับ พร้อมด้วยหวีนะครับหวีสวยๆนะครับ และมีนะครับบัตเตอเลี่ยนนะครับนี่ครับบัตเตอเลี่ยนสีสวยนะครับ
ค่ะ มันอย่างนี้ค่ะ
เป็นเครื่องมือนี่มีหวีด้วยครับหวีสวยครับของช่างครับมีที่ฉีดน้ำด้วยนะครับนี่ครับปิ๊ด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 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการทำงานของช่างสเก็ตซาลอนนะครับ
สกิซาลอน
ตอนนี้จะตัดผมให้กับสกายซาลอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของร้านสไตล์คุณบาร์เบอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ ไม่มีลูกค้าครับว่างอยู่ครับเราก็มาดู ที่ช่างสเก็ตซาลอนทำการตัดผมเสริมหล่อให้กับสุภาพบุรุษท่านนี้นะครับ
คุณจะไม่ได้ดูมือนี้เลย
อ้าวลูกค้ายังไม่ได้ดูแบบผมเลยครับลูกค้าดูแบบผมก่อนนะครับ
ดูแบบผม ยังไม่ได้ดูแบบผมเลย
ใช่แล้วช่างจะตัดได้ยังไงใช่ไหม นี่ลูกค้าดูแบบผม
เอาทรงไหน ทรงไหน ทรงไหน มีทรงอย่างนี้ด้วย
โอ้ยมันหาอยู่
นี่ครับอนาคตครับร้านสไตล์คุณบาร์เบอร์จะเป็นร้านของสเก็ตซาลอนเนี่ยครับ
เอาทรงนี้ครับเอาทรงนี้ครับ
ไหนตรงไหนครับไหนขอดูทรงครับเอ๊ะหน้าตาคุ้นมากเลยครับ นายแบบนะครับ เอ๊ะหน้าตาเหมือนกันเอ๊ะไม่ใช่ครับคนละคนครับ
ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมครับอ้าวช่างทีมงานสเก็ตซาลอน
มา
ทำการปฏิบัติงาน
ให้เรามา เฮ้ย อ้าวพ่อพี่
แต่
ขึ้นมา ลงบ้า
นี่เป็นการตัดซอยสไลด์นะครับ โดยใช้ กรรไกรซอยนะครับในการตัด
กรรไกรมาตัดอีกด้วยค่ะ
คุณช่างไม่ใช้หวีเหรอครับ
ใช้เดี๋ยวใช้ค่ะ
อ๋อเอาอุปกรณ์วางไว้ก่อนนะครับยังไม่ใช้นะครับ
เอาโอ้ย
ลูกค้าหนีแล้วครับ
คุณกาย คุณกาย
แต่
เหวี่ยงมาทิ้งซะละ
โอ้ย สงว่า
รู้สึกยังไงบ้างครับลูกค้าครับสำหรับการตัดผมในครั้งนี้ คาดว่าจะหล่อไหมครับ
กำลังตัดผมอยู่อย่ามากวน
อ๋อขอโทษครับ ตากล้องโดนด่าเลยครับ
เจ็บไหม
มีมาจิ้มฟันไหมขอ
ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ไฟอยู่บ้านปลาอึ่ง มีไม้ที่ฟัน มีไม้ที่ฟันไหม
ไอตากล้องมาจิ้มฟันไหม
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นคนดูแลลูกนายเอง
กัปตันคาร์เกิล คุณเป็นนักผจญภัยที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล
นั่นแหละที่ฉันบอกนายอยู่เสมอ เสร็จหรือยังช่าง
เราจะได้ตัดผมคนนี้มั้งเหรอ
ใช่ สำหรับคลิปนี้ขอจบการ รายงานแต่เพียงแค่นี้นะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับช่างบ๊ายบายครับ
บาย